ช่วงหน้าค่ะตื่นเต้นมากๆนะคะ เราจะได้พูดคุยกับสองซุปตานะคะ พี่เคนธีรเดชแล้วก็พี่แอนทองประสมค่ะ จากละครซุปตาร์ สองห้าห้าศูนย์ ตอนนี้มารออยู่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะคะของข่าวสามสีค่ะแล้ววันนี้นะคะรายการของเรานะคะได้ต้อนรับสองซุปตาเมืองไทยนะคะ พี่เคนธีรเดชนะคะ แล้วก็พี่แอนทองประสมนั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ั
ต้องบอกว่าใน
บสวัสดี
ะ
เรื่องต้องเรียกว่าพี่ริวธีรเดชแล้วก็พี่แคทน้ำฟ้า
ครับ สวัสดีครับ ใช่ครับ
ใช
คือจ่ริงๆในเรื่องกับตัวจริงมันคล้ายกันมากเลยเพราะว่าเป็นซุปตานะคะแล้วก็ไม่ได้ทำงานด้วยกันมานานแล้วกลับมาทำงานด้วยกันอีกครั้งอะไรตอนนี้
ค่ะ อืม
ตอนที่เปิดเรื่องมาแต่ต้องถามว่าฉากแรกที่เข้ากัน เคมีมันยังได้อยู่ไหมคะทั้งสองคน
ติดติดนิดนึงค่ะวันแรกที่เข้าฉากแล้วดันเป็นฉากยาก
<laughs> มันแบบ
แอ
อ๋
ด้วย
นน่ะเราก็นึกว่าแอน
อ๋อ
อ
จะตอบแบบว่า
เปล่าเปล่า
ไม่เหรอ
ทำไมจะต้องพูดความจริงขนาดนั้นน่ะเราก็อายเขาอะ
คือมันต้องมีแบบจูนกันนิดนึงใช่ไหมพี่แอนอ่าเพราะว่าแล้วก่อนหน้านั้นได้ได้มีการแบบพูดคุยกันก่อนไหมคะก่อนที่จะมาแสดง
ใช่ใช่มีจูนกันนิดนึง
คุย
เยอะ
ยังคุยกันอยู่อ่
คุยเยอะเลยว่าแบ
เยอะค่ะ
า
บว่าเอ๊ะเราจะยังไงก็ถกกัน
อ่า
อืม
ตลอดอะไรอย่างเงี้ย่
ใช
อืม
ใช่
แล้วไม่ฉากแรกมันติดติดตรงไหนคะ
มันเป็นฉากแบบเขาเอาฉากแบบเหมือนฉากใกล้จบมาถ่ายก่อนนะคะ
เมาได้ไหมคะ อ่
อ๋อ
เป็นฉากแบบ
า
drama หนักๆเลยอะไรเงี้ยแล้วเรายังไม่ได้ถูกวอร์มเครื่องเท่าไหร่ไง
อืม อืม
ก็จะยากสำหรับเรานิดนึง
อืม
คือประมาณว่าซีนแรกก็มาถึงก็ถ่ายบทตอนสิบเก้าเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
น่ารักเป็นความท้า
ใช่ไหม <laughs> น่ารัก
น่ารัก
เป็นความท้าทายเลย
เอ อ
ท้าทาย
ใช่
เพราะ
อะไรอย่างนี้
ท้าทายท้าทาย
เห็นว่าเป็นพี่แอนไงเลยสามารถทำได้
ใช่
ใช่รู้อยู่แล้วว่าเขาทำได้
แต่ดูหน้าพี่แอนสิ
นี่ไง
เห็นไหม
แต่ก็ยากอยู่
เออ
จริงๆเล่นเสร็จนี่น้องๆแบบว่า ทีมตบมือเลยจำไม่ได้วันนั้นอ่ะ
เออ
ไม่รู้เราไม่เห็น
นี่ไง
จริงๆเขาตบมือแล้วก็แบบโอ้โหพี่พี่แอนห่วงอะไรเนี่ยสุดยอดเลยเมื่อกี้นี้อะไรอย่าง
ได้ยินใครสนใจเราเลย
เออ
เงี้ย
เจโตมคงไม่เคยเห็นเทพเขาเล่นกัน
เอ
นี่
โอ้โห
อ้าวเดี๋ยวนะไหนตอนแรกคุณตกลงคุณจะถ่อม
อ
อ๋อเหรอเหรอเหรอหรือจะกลาง
ตัวหรือว่าคุณจะยังไงกันแน่
ฉันชอบมากเออ
ได้เลยฉันชอบมาก
เจโตคือผู้กำกับอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
อ่
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
า
อ่า
ค่ะ
อ่า
ช่วยพี่เคน
ซึ่งงานนี้เนี่ยนะคะพี่เคนก็คือใส่หมวกหลายใบเลยเป็น
ครับ
อืม
ทั้งนักแสดงด้วยแล้วก็เป็นผู้กำกับด้วยมันมีความยากง่ายอะไรยังไงหรือว่าสนุกสนานยังไงเป็นพิเศษไหมคะ
แสดง มันก็มีความเอ่อสับสนโอลหม่านน่าดู
ค่ะ
ค่ะ
ใช่
อยู่ครับก็
วิ่งไปวิ่งมา
ใช่ทำหลายหน้าที่ช่วงวันแรกๆจริงๆต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นมากจริงอ่ะจริงๆ
ค่ะ
แอนเขาไม่รู้จริงก่อนที่เขาจะมาวันนั้นเนี่ยผมมาแอบถ่ายกันมาแล้วสองวันเพราะว่า
อืม อ๋
อืม
บอกน้องๆว่า
อ
อ๋อเออถ่ายเคนคนเดียว
มันเป็นซีนบ้านบ้านผมไงก็
ค่ะ
ค่ะ
เลยบอกว่าไม่เป็นไรช่วงแรกแบบพี่ขอ
ยังไม่บอก
พี่พี่คนเดียวก่อนแล้วกันเพื่อแบบว่าให้น้องๆทุกคนแบบเตรียม
อ่า
อืม
ความพร้อมว่าเฮ้ยพวกเราโอเคกันแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยววันที่สามเนี่ยซุปตาจะมาแล้วนี่เราต้องให้เกียรติเขานิดนึง
เออ
ค่ะ
คือไม่หรอกคือถ้ามาแล้วเดี๋ยวแบบเกรงใจเขาไงเขาเป็นเพื่อนใช่ป่ะเดี๋ยวเขาเห็นความแบบว่าเอ๊ะมีความไม่พร้อมความอะไรหรือเปล่าก็อยากให้เขามาแล้วเขาต้องประทับใจไง
อืม อ่า
อ
ใช่ไหมปืระทับ
อืม
ม
ใจไหม
ประทับใจมากประทับใจมาก
พี่แอนพูดเหมือนแบบอืมประทับใจมาก
ต้องประทับใจแล้วแหละพูดขนาดนี้
ใช่เพื่อนทำให้ขนาดนี้แต่ก็ต้องถามพี่แอนว่าตอนที่พี่เคนติดต่อไปไม่ได้บอกใช่ไหมคะหรือบอกว่าพี่พี่เคนกำกับด้วยเรื่องนี้
ใช่
บอกบอกหมดเลยค่ะว่า
แล้วพี่แอน รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ก็แค่รู้สึกแบบเอ้ยเราไม่มีปัญหาอยู่แล้วจะเล่นกับเขาแต่ว่าแค่ว่า
อ่า ค่ะ
แค่ว่าเอ๊ะแล้วเขาจะมาแบบเป็นผู้กำกับแล้วเรายังไงวะ
อืม
คือคือเหมือนคนเคยทำงานด้วยกันแล้วอยู่ๆเขาแบบขยับสถานะ
อ่า อ่
อ่
มาเป็น
า
า
ผู้กำกับแล้วต้องมาบอกเราอีกทีนึงอะไรเงี้ย
อืม เออเหมือนแบบว่าต้องมาสั่งให้เราทำแบบนี้แบบ
อืม
เออเราจะทำให้เขาได้ไหมแล้วเขาจะเป็นอารมณ์ประมาณไหนเพราะเราไม่เคยเห็นงานกำกับเขาจากคนจากที่อื่นไงอย่างสมมติถ้าเป็นผู้กำกับคนอื่นเราก็จะรู้ว่าอ๋อคนนี้
นี้เลย ค่ะ อืม
ไปเช็คไปเช็คงาน
สไตล์นี้
อ่
อ่าอ่าอ่า
ไว้ก่อน
ใช่อันนี้คือตั้งหลักไม่ถูกเลยอ่ะเออใช่
า อ่า แต่พอเข้าวันแรกที่พี่เคนกำกับพี่แอนเป็นยังไงบ้าง
ก็ก็ชัดเจนเลยคือเขาแบบมีความชัดเจนเลยจะเอาอะไรเลยคือไม่เงอะงะไม่แบบไม่ง
อืม
อื
งงไม่ไม่หลงทางไม่อะไรอย่าง
ม
อ่านี่คือซ้อมมาแล้วสองวัน
เงี้ยค่ะ คือเก่งมากอ่ะ
ซ้อมมาแล้วสองวันต้องได้เลย
ทำได้ดี
เก่งมาก
คือถึงแม้จะไม่มั่นใจก็ต้องทำเป็นมั่นใจจะให้เพื่อนเห็นความลังเลของเราไม่ได้
อ่า
เป็นการแสดง
อืม
ไม่แอนต้องแบบนี้เลยแบบนี้
ซ้อนการแสดงอีกที
ใช่คือเนี่ย
เลยนะเชื่อเรามันดีมากมันก็
กล่อมอ่ะกล่อมอ่ะ
<laughs> เล่นใหญ่เล่นใหญ่เล่นใหญ่
องค์มาทันที
เออเราก็ลนไปหมดเลยก็เล่นให้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เออ
ค่ะ
อืม
ก็อย่างที่บอกว่าลนไปหมดเล่นให้แล้วก็ต้องเล่นทุกอย่างด้วย
ใช่
อืม
แม้ทั้งบทผีตลกอะไรใดๆก็ต้องเล่นใช่ไหมคะ
นี่ไงตอนหน้านี่ไง
เนี่ย
อ่
คะ
เนี่ยวันพรุ่งนี้
อ่
า
ใช่ไหมคะอ่า
าใช่
เล่าให้ฟังถึงเรื่องราวผีตลกนะคะ
ครับจริงเป็นเป็นสถานการณ์ชื่อ Hotel Quarantine
ค่ะ
อืม
เป็นตอนที่นักแสดงทุกคนในเรื่องเนี่ยต้องไปกักตัวเพราะว่าถ่ายไม่ทันแล้วอยู่ใน
อ่า
ค่ะ
โรงแรมโรงแรมโรงแรมเดียวกันซึ่งโรงแรมเนี้ยก็เหมือนกับว่ามีความหลอนอยู่อ่าแล้วก็จะมีตัวละครคือน้องเจมมาเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่เข้ามาเป็นตัวที่จะแบบว่าเอ๊ะ เหมือนกับเห็นผีอ่ะอ่า
อืม
อืม
เรื่องราวของการถ่ายทำมันก็เลยเปลี่ยนไป
ค่ะ
อืม
เรากำลังจะถ่ายกันตอนคืนไงอ่านั่นแหละก็เป็นที่มาว่าเราจะได้เห็นเอ่อคุณแอนบ้านผีปอบ
ค่ะ แอนเอ
เออเป็น
อ่
อ
บ้านผีปอบนิด
า
พี่แอน
นึงอ่ะ
เป็น feel ที่อยากเล่นไหมคะพี่แอน
จะพุก
โชว์ศักยภาพ
ก็ไม่อยากเล่น
เขากำกับเพื่อนกำกับแล้วก็ต้องทำอ่ะเนาะ
เอาไม่อยากเหรอ
เออถ้าเอานางเอก
ไม่ใช่ไงคือมันเหนื่อย
อ๋ออ๋อ
เออ
คือประเด็นคือวิ่งหนีผีแล้วก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบต้องแต่งตัวอะไรที่มันยากๆแล้ว
อ่า อืม
ค่ะ
คือเรื่องผมมันก็ทำทรงแบบใส่ชฎาใส่ชุด
ใส่ชุดราตรีใส่ชุด
อ่า
ราตรี
ราตรีสีแดง
อ่า
เออ
แล้วก็ผมแบบคือจริงๆเขาวิ่ง
หัวใหญ่ๆหน่อยอ่ะ
เขาจะต้องแบบสวยคือคือเขาเป็นซุปตาไงจะให้เขาหนีแบบไม่สวย
ค่ะ
อ่าไม่
ธรรมดาไม่ได
ไม่ได้
ได้ก็ต้องสว้ยด้วยหนีด้วย
หนีใช่ต้องใส่ส้นสูงทุกอย่างต้อง
อืม
เออ
เป๊ะ
เออ
ไปทั้งชุดราตรีอย่างนั้น
อืม
เออ
อ่ะมันก็เลยแบบโอ้โหโคตรเหนื่อยเลยวิ่งอยู่คนเดียวเลย
อืม
อ่า
อืม
อืม
นี่คือแค่ผ่านมาแค่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราได้ชมกันตอนที่สี่แต่ต้อง
ค่ะ
ใช่
บอกเลยว่าละครเรื่องนี้มันสั้นมากมันมีแค่
สิบ
สิบตอน
สิบ
ตอน
ครับสิบ อี
ตอน
อืม
พีเท่านั้นครับ
ต้องถามพี่เคนว่าทำไมถึงทำแค่สิบตอน
ใช่
จริงๆก็เราอย่างที่บอกคือผมอยากทำอะไรใหม่ๆแล้วก็
เองล่ะคะ
ค่ะ
อืม
เราก็ลองทดลองดูด้วยครับ
ค่ะ
อืม
ว่าว่าเออทำแบบนี้มันจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะจำกัดนิดนึงให้ให้ผู้ชมลองลองชิมดูก่อนครับ
ค่ะ อืม อืม
อืม
อืม
แต่ว่าเป็นสิบตอนที่ต้องบอกเลยว่าเข้มข้นมากทุกตอนต้องแบบ
ใช่
หลังจากเนี้ยคือจะมีอะไรที่แบบเยอะเลยอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ห้ามพลาดเด็ดขาดที่
<laughs>
ใช่
สำคัญก็คือ
ทำ
ใช่
ในส่วนของซุปตาต่างๆออกมาปุ๊บปุ๊บเยอะแยะมากมาย
เยอะจริง
แก๊งเฟอร์บี้มากันครบด้วย
ครบ
ครับ
อืม
คุณพี่ใช้ความพยายามมากน้อยแค่ไหนคะกับแก๊งนี้
น่ารัก
น่าจะเหมือนกับด้วยด้วยคิวแต่ละคนที่คือคือทุกคนคิวยากหมด
อ่า
ค่ะ
จะรวมตัวห้าสาวนี้ได้แล้วก็แล้ว
ค่ะ
อืม
ก็เจมส์จิอีกคนหกคนนี้
โอ้โ
โอ
ได้เนี่ย
ห
้
คนนี้ได้อาจจะติดคนนั้นคนนี้แล้วก็มี
อืม
อืม
เรื่องของโควิดด้วยตอนนั้น
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็มีเหมือนกับว่าน่าจะพยายามอยู่ประมาณสี่ห้ารอบนะ
อ่า
ที่แบบว่าจะจะได้ละอ้าว
อืม
เหมือนมิ้นขึ้นเอ่อสักคนหนึ่งขึ้นสองขีดอ่ะโอเคงดมี
อ่าอ๋อ
อ๋อ
มีแต้วด้วยมีใครก็
ค่ะ
อ่า
จะแบบว่ากว่าจะรวมตัวกันสุดท้ายก็กว่าจะได้ถ่ายซีนนี้ก็คือน่าจะใกล้ๆปิดกล้องแล้ว
อืม
ครับแล้วก็แล้วก็สำเร็จ
อืม
มากันครบแล้วสำเร็จ
สมบูรณ์ด้วยดีใช่ครับมากันครบ
เขาบอกว่าจะหมดเวลาแล้วใช่ไหมฉันอยากถามคำถามวันนี้ก่อน
ใช่ อ่ะได้ได้
ครับ
พี่เคนมีอ่อในการคืนกำไรให้คุณผู้ชมนะคะในการมีฉากเซ็กซี่มากมายอะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่า
ครับ
เออถอดโซ่ถอดเสื้ออ่า
เออเออ เนาะ
ไม่มีมีไหม
พี่แอน
มีมีแต่พี่ถอดอะพี่
เอาล่ะ ไอ้คุณบอกผิดคนหรือเปล่าทีมงานเราแจ้งผิดคนหรือเปล่าคุณ
เขาไม่ยอมถอดตัวเขาเลยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
เออ
เออ
ของผมมันจะมีเหมือนเป็นเป็น dream scene
อ่
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยที่อาจจะแบบเหมือนใส่เสื้อ
า
อ่า
กล้ามแล้วก็แบบล้างรถ
ล้างลงล้างรถอะไรอย่าง
ฟิ
อ่า
เงี้ย
นฟิน
อะไรอย่างเงี้ยเป็น dream scene เป็นเป็นซีนความคิดของพี่แอน
เออ อ๋
อ่า
ที่เขาแบบเห็นผมแต่จริงๆแบบเรื่องมันไม่ได้เกิดขึ้นจริงอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะแบบเอ๊ะ
อ อ่า
อ๋อ
อยู่ๆ
คืนกำไรนิดหน่อย
เอออยู่ๆแบบว่าพี่เคนก็แบบว่าไปแบบว่าอ๋อ ประมาณนั้นประมาณนั้นมีแบบ
โอ้ดีดี
เออ
ถือถือฟองน้ำแล้วก็หยดนะอะไรอย่างเงี้ยขำๆฮ่าๆครับ
เออโอ้ อ่ะรอติดตามกันได้นะคะทุกวันพุธพฤหัสนะ
ครับผม ใช่เลยครับ
ค่ะ
คะทางช่องสามกดสามสิบสามสุดท้ายให้เป็นพี่แอนละกันฝากนะคะสำหรับอ่า
ค่ะ ก็ที่มากันในวันนี้คือกำลังจะมาทวนความจำแต่ละคนว่า
ค่ะ
อืม
ละครเรื่องนี้มีแค่สิบตอนนะคะแล้วตอนนี้
อืม
ค่ะ
เราเดินทางมาถึงจะครึ่งทางอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นอีกครึ่งทางที่เหลือเราอยากให้ทุกคนรอดูว่ายังมีศิลปินอะไรที่แบบมารับเชิญอีกเยอะแยะแล้วก็ทำสีสันให้กับเรื่องอีกเพียบเลยรวมทั้งเส้นรักของเราสองคนก็จะมีการพัฒนาเติบโตไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เยี่ยมเลยอ่ะ
อย่าลืมติดตาม
ไม่ต้องพูดอะไรแล้วค่ะคุณตบมืออย่างเดียว
ไม่พูด สุดยอด
วันนี้ขอบคุณ
เวลาหมดพอดี
ขอบคุณพี่แอนกับพี่เคนมากๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
เลย
ขอบคุณ
ครับ
นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็อย่าลืมติดตามซุปตาสองห้าห้าศูนย์ด้วยนะคะทุกวันพุธพฤหัสเดินทางมาใกล้จะถึงครึ่งทางกันแล้วด้วยนะคะอยากให้ติดตามกันทุกตอนเลยค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงนี้เรายังมีบรรยากาศนะคะความสนุกของคอนเสิร์ตสามสีสันจอยมาฝากกันด้วยแล้วก็เดี๋ยวกลับมาติดตามกับคุณซีจักรวีกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ อืม